เธอ มื้อนี้ฉันมีเมนูนึงมานำเสนอคือไก่อบหม้อฉันสิพาเธอเฮ็ดเมนูนี้นะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราก็เตรียมข่าตะไคร้พริกใบมะกรูดนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ อันนี้คือข่าที่ฉันนะอ่าซอยไว้แล้วเนาะ ตะไคร้ฉันก็ซอยไว้แล้ว แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็พริก ทั้งหมดทั้งมวลนี้ฉันก็จะเอาใส่ลงไปในครก แล้วก็จะเอามาตำรวมๆกันนะจ๊ะ จากนั้นเอาใส่ลงไปเบิดแล้วเราก็มาโขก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 กันเลยเราก็มาตำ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 ให้อ่าพอแบบหยาบหยาบเด้อบ่ต้องละเอียดหลาย นี่จ้ะเราก็เอามาตำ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 จากนั้นแล้วเราก็สิใส่พริกแกงนะจ๊ะลงไปเพื่อจะเพิ่มอ่ะสีสันเนาะให้อบไก่เฮามันมีสีสันแบบน่ารับประทาน นี่จ้ะเอาลงไปโขลกใส่กันแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลจ้ะพอประมาณตามใจชอบนะ อืม ประมาณนี้ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แป้งนัว แล้วก็เกลือป่น แล้วเราก็สิยั่ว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 เครื่องปรุงทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้เข้ากันนะจ๊ะ เข้ากันเสร็จแล้วเราก็สิใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำนี่ใส่อ่ากะว่าให้มันท่วมตัวเนื้อไก่เด้อที่เราเตรียมไว้ นี่จ้ะไก่ที่เราเตรียมไว้เราก็จะเทน้ำที่เราปรุงเมื่อกี้นี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตั้งนะคะ เอาไป เขาเรียกอะไร เอาไปตั้งไฟเนาะ เอาฝาหม้อปิดไว้แล้วอบมันไว้ จนน้ำเนี่ยแห้ง แห้งพอดีตามที่เราอันต้องการนั่นแหละ แล้วก็ให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยมันมีความเปื่อยแหน่จักหน่อย เนี่ยจ้ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้อากาศครึ้มๆเนี่ย ฉันก็มีความครึ้มอกครึ้มใจ อ่า ความเป็นแม่ผีเรือนของฉันก็สะดุ้งออกมาคิดอยากเฮ็ดกับข้าวขึ้นมาก็เลยได้เป็นเมนูนี้นะจ๊ะเธอ นี่จ้า แล้วก็ได้ที่แล้วประมาณนี้แล้วเราก็จะตักเสิร์ฟเลย เห็นบ่มันน้ำมันสิออกเหลืองอ้อยห้อยแบบนี้เลย รับรองเอาไปทำตามฉันเลยจ้ะเธอ อ่า รับรองว่าแซ่บแน่นอนแล้วคุณจะติดใจนะจ๊ะ ลองเลยเด็ดจริงเมนูนี้ อบไก่บ้านอบหม้อเด้อจ้ะเด้อ